แล้วลูกเกิด ลูกไปทำอะไรมึง
เมื่อเช้าเหรอครับ จำไม่ได้ครับพี่
แล้วลูกเกิด ลูกไปทำอะไรมึง
ใจเย็น ใจเย็นได้ตัวแล้วไม่มีอะไร
มีงานทำต่างมาทำงานด้วย พาลูกกู ตีของพังหมดเลยตั้มนะ มันตีพังหมดเลยครับ
หน้าประตูห้องน้ำ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราเข้าห้องน้ำ
ยังไม่ นี่อยู่บ้านไอ้นัทอยู่บ่อนู่น
แล้วเราก็ทำพันยาฉุน
ครับ
อ่าแล้วเด็กร้องอ่าไงต่อในห้องน้ำ
และทีนี้ผมพันเสร็จผมก็นั่งใน
ไม่ใช่เจี๊ยบที่อยู่กับเด็กเนี่ย
นั่งส้วมอยู่
มันนั่งห้องน้ำครึ่งชั่วโมงครับผมเข้าไปแป๊บเดียวปุ๊บเด็กตกน้ำเลย
ไม่ใช่แล้วเราว่าไงบ้างคนโยนก่อนที่มันเราอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยวตุ้ม
ไอ้นัทว่าไง
มันไม่ได้ว่าครับ
ไอ้นัทไม่ได้มาหรอก
เอ่อเสียงตุ้มผมก็ไม่ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่ามันเคยเมื่อคืนมันถามผมว่าในบ่อมีปลาเปล่า ผมคิดว่ามันจะไปหาปลา
แล้วเราเข้าห้องน้ำ
ทีเนี้ยมันมันอะไปทำอะไรตู้เย็นไม่รู้ผมก็บอกเอ้าเดี๋ยวตู้เย็นจะพัง มันไม่ใช่ของผม
อายุประมาณอะไรขวบเลย
แล้วแป๊บเดียวมันก็เดินไปเตะประตูห้องน้ำ
ยายขวบเลย
เนี่ยตำรวจเขามาสอบสวนนี่แหละสอบสวนไอ้
ผมก็เลยรีบลุกใส่กางเกง
สองขวบยังยาย
เจี๊ยบอะ
กี่ขวบ
ขวบกว่าๆครับ
ไอ้นัทก็อยู่บ่อแหละ
โอ้มันมีพฤติกรรม
แค่นี้ก่อนเด้อ
รุนแรงอยู่แล้ว
มันเลยครับ
เออมันว่าไงมันตอบว่าไง
ผมก็ถามน้องพอสอ่ะมันก็บอกว่ากูจับโยนลงน้ำไปแล้วผมก็บอกตลก ผมก็รีบวิ่งออกไปดูแต่ทีนี้ผมก็คิดว่ามันแกล้ง เพราะว่าเมื่อวานมันแกล้งลูกผมเอาเชือกมัดช่วงเอวไว้ไงไม่ให้
อ้าวตกลงไม่ได้ไม่ได้จมเองนะ
วิ่งตามตูดผมอะ
ตกลงอ่ะ
ครับไม่ได้จมเองครับ
อ๋อ
คนโยนเหรอ
ครับ
อ้าว
เมื่อเช้าเรารู้ตัวไหมว่าเราทำอะไรลงไปอะครับ
เมื่อเช้าเหรอครับ
อ่า
จำไม่ได้ครับพี่
แล้วเรารู้ไหมว่าเรา ว่าเด็กเด็กอ่าเด็กของลูกของเพื่อนนะครับที่อยู่กับเราอะฮะที่เสียชีวิตในบ่อน้ำอะครับ เราจำได้ไหม
พบพองสใช่ไหม พบพองสใช่ไหม
ไม่รู้นี่เขาไม่ได้บอกเนี่ย หรือว่าไงถามผู้ปกครองเหรอ มานี่ก่อน
พบเจ้าของคดีเขาก่อนแล้วกันถ้างั้น
ตรงนี้เราเรายอมรับไหมครับว่าเราเป็นคนเป็นคนทำร้ายเด็กอะฮะ เรายอมรับไหมครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ